ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ตรงกับวันที่2เมษายน 2565 นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะต้องไปทำบุญ มัน เมื่อวานก็วันพระเนาะ ตรงกับวันตรุษไทย ปกติเนี่ย ตามประเพณีเนี่ย มันก็ต้องทำบุญตรุษ4วันสงกรานต์5วัน นะครับแถวบ้านผมนะ วัดที่สำงามเนี่ยเขาจะทำตรุษ4สงกรานต์5แต่ว่า เนื่องจากสถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิดเนี่ย ก็เลย พระครูท่านก็ถาม คนทำบุญเมื่อวานเนี่ยเนาะ ก็ให้ทำ2วัน ตรุษก็เหลือ2วันสงกรานต์ก็อาจจะเหลือวัน2วันเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันยังไม่แบบยังระบาดอยู่อะโควิด-19 นะครับคนเป็นยังหลักหมื่นอยู่เลยนะครับคนตายก็เกือบ100อันนี้การไปรวมกันเยอะๆเนี่ยมันก็เสี่ยงนะครับถึงฉีดวัคซีนแล้วก็จริงฮะมันก็เสี่ยงนะครับก็เลยเดี๋ยววันนี้ ก็ตอนเช้าก็จะไปทำบุญ นะครับ ถามว่าผมกลัวไหม จะว่าไม่กลัวมันก็โกหกเนาะ ก็ลึกๆก็กลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นห่วงแม่ ไอ้โรคภัยไข้เจ็บพวกนี้มันก็ ยัง จะพูดถึงให้มียารักษาหรือว่าวัคซีนป้องกันโดยเด็ดขาดมันก็ยังไม่มีเนาะ มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ทำไงได้อะต้องอยู่ไปสู้ไปนะครับ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละมันไม่ใช่เป็นเราคนเดียวหรอกมันก็เป็นทั่วไปหมดนะครับ ก็ระมัดระวังตัวเองนะครับ เมื่อวานก็เล่าเรื่องรถให้ฟังเนาะ จริงๆมันก็ ไม่น่าซ่อมได้นะผมดูแล้ว ไม่น่าซ่อมไม่น่ามีเหตุปัจจัยทำให้ผม เอารถกลับมาวิ่งได้เหมือนเดิม นะครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ เห็นไหม สถานการณ์มันก็มี คลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับขอให้เรามีสตินะครับให้เรายึดมั่นในพระรัตนตรัย เราเจริญสติเราสวดมนต์ นั่งสมาธิรักษาศีลอย่างผมทำเนี่ยคือผมก็ไม่รู้จะยกตัวอย่างใครอะเนาะ <laughs> พูดไปก็เหมือนอวดตัวเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้คิดว่าอย่างนั้นนะผมแค่ว่าผมเอามาแบ่งปันแล้วก็ มาแบบ แบ่งปันประสบการณ์อะอันนี้แบ่งปันประสบการณ์เนี่ยไปพูดถึงคนอื่นมันก็ไม่ชัวร์ไง เราก็ไม่รู้จะไปพูดยังไงนะครับเราก็ เอาของเรานี่แหละเราทำยังไงมันได้ผลยังไงแล้วก็มาเล่าให้ฟัง ส่วนเพื่อนๆหรือว่าใครก็ตามที่ฟังคลิปผมอยู่เนี่ย จะเชื่อไม่เชื่อจะว่าผมโม้หรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือผมก็ไม่ได้ว่าผมถูกนะ ผมก็แค่มาแบ่งปันนะครับให้ธรรมะเป็นทานเท่านั้นเอง วันนี้การให้ธรรมะเป็นทานก็ หนึ่งคือพุทธเจ้าท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยให้เราพึ่งตัวเองไง อัตหิอัตโนนาโถนะครับธรรมะของพระเจ้าเนี่ย จะพิสูจน์ได้ก็มีวิธีเดียวคือลงมือปฏิบัตินะครับ ไปฟังธรรมะของครูบาอาจารย์หรือของพระเจ้ามาแล้วเนี่ยไปอ่านหนังสือหรือว่าไป มีคนมาบอกเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งเชื่ออย่างผมพูดเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อผม มันอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับคราวนี้ หรือว่ายังไงอะถ้าเกิด ถ้าเราไม่มีตัวเองพยานไม่ลงมือปฏิบัติเนี่ยมันก็ไม่รู้หรอก ไม่รู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าท่านพูดหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านบอกเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงนะครับ มันก็เหมือนกับว่า เรา ผลไม้แอปเปิลมันหวานกรอบเลยนะครูบาอาจารย์รู้กันนิมิตกินแล้วเนี่ย รู้ซึ้งถึงรสชาติของความหวานกรอบของผลไม้หรือแอปเปิลผลนั้นแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ก็มีวิธีเดียวคือเราต้องลองกินเอง นะครับเราถึงจะรู้ซึ้งรู้ชัดแจ้งหรือว่าบรรลุถึงความหวานกรอบของผลไม้ของแอปเปิลผลนั้นนะครับ ถ้าเรารับมาแล้วเราเอามาแค่นั่งดูเอามาจุดธูปไหว้หรือว่าเอามาตั้งทิ้งไว้เฉยๆอ่ะ มันก็ไม่รู้หรอกมันเป็นเพียงแค่ความเข้าใจนะครับ อย่างผมเคยมีประสบการณ์พวกนี้มาไง ผมอ่านผมฟังผม อะไรทุกอย่างอ่ะ อย่างใครว่า หลวงพ่อองค์นี้ดีนั่นดีก็เข้าไปฟังเข้าไปดูใน YouTube อ่ะ แต่ว่า มันแค่ความเข้าใจไง อย่างเรื่องทุกข์เนี่ยคืออะไร ทุกข์ก็อริยสัจสี่คือทุกข์นี้มีอยู่เกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ ความโศกเศร้าร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์อันนี้ผมจำมาพูดได้ ท่องได้เป็นต่อยหอยเลยแต่เวลามันเกิดขึ้นในใจตัวเองอะอย่างวิตกกังวล อย่าง รถเสียอย่างเงี้ยอะ หรือว่า มันเป็นหนี้เป็นสินเงินไม่พอใช้ชักหน้าไม่ถึงหลัง อยู่ในภาวะที่แบบบีบคั้นเรื่องหนี้สินอย่างเงี้ย มันเกิดภาวะก็เรียกว่าวิตกกังวลขึ้นในใจอย่างเงี้ย ผมจะไปอ่านตำราหรือว่าไปท่องเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ความโศกเศร้าร่ำไรอะไรเงี้ยมันท่องแล้วมันไม่หายหรอก <laughs> ไม่หาย มันก็ยังวิตกกังวลอยู่ยังนอนกระสับกระส่ายไม่สบายใจอยู่ ความพัดพรากความอะไรเงี้ยพ่อตายแม่ตายหรือว่าสูญเสียพัดพรากคนรักของรักเนี่ยเรามาอ่านตำราหรือว่าฟังมาแล้วมานั่งท่องว่าให้ความทุกข์มันในใจมันหายไปมันไม่หายหรอก ไม่มีทางหรอกไม่มีทางหายผมลองมาแล้วไง วิธีเดียวก็คือเราต้องฝึกศีลฝึกปฏิบัติรักษาศีลนั่งสมาธิ แล้วก็เจริญสติหรือว่าเจริญปัญญาเนี่ยให้มากๆฝึกปัญญาให้มากๆเนี่ย ฝึกที่ไหนครับฝึกที่จิตเรานี่แหละ อย่างสวดมนต์ยังไงสวดมนต์เนี่ยอย่างเมื่อกี้ผมเพิ่งสวดเสร็จใช่ไหม สวดเพื่อให้จิตมันรวมคือมันไม่สวดเพื่อให้มันขลังหรือศักดิ์สิทธิ์นะครับ ฝึกเราผมฝึกสติเนี่ยฝึกสวดมนต์นี่ก็เพื่อให้มันเกิดสติให้มันมีสติจดจ่ออยู่กับบทสวด นะครับมันก็ต้องฝึกใช้ระยะเวลาเป็นนานเลยเป็นหลายๆปีเป็นอาจ10 20 30 ปีจนตายอ่ะฝึกไปเรื่อยๆให้จิตมันให้สติมันต่อเนื่องให้จิตมันมีกำลัง อันนี้เวลาจิตมันมีกำลังหรือว่าสติมันต่อเนื่องแล้วเนี่ยเวลาผมเกิดความทุกข์ในใจอ่ะ ผมก็เอากำลังจิตตรงนี้เข้าไปสู้กับมันไปชนกับมันไปพิจารณาใคร่ครวญมัน นะฮะอย่างล่าสุดเรื่องรถอย่างเงี้ยผมก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นฐานจิตที่สงบตรงนี้เป็นฐานแล้วก็พิจารณาใคร่ครวญว่า ไม่ต้องไปเสียดายมันนะไม่ต้องไปห่วงพิจารณาใคร่ครวญว่ามันไม่ใช่ของเราหรอกมันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละ คือถ้าเราแก้ได้เราก็แก้ถ้าเราไม่แก้ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับมัน มันก็สอนตัวเองอย่างเงี้ย แล้วก็สวดมนต์ทำสมาธิไปด้วย เจริญสติไปด้วยมีสติแล้วรู้สึกตัวให้มันอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยอันนี้คือผมฝึกอยู่นี่คือการผมเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน อันเนี้ยมันก็ใช้ได้ผล คือความวิตกกังวลในสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องต้องทำเนี่ยมันลดลงไม่ใช่มันหายไปนะ <laughs> ไม่ใช่ปัญหามันหายไปแล้วปัญหายังมีอยู่เลยเต็มที่เลยแบบมันมีรอบตัวเราเลยอะ โดยเฉพาะเรื่องปัญหาเศรษฐกิจโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่เราหันมาดูแลจิตใจตัวเองมาฝึกสติให้มันต่อเนื่องเพื่อให้ใจเรามีกำลัง แล้วเวลาเราเผชิญหน้ากับปัญหาเนี่ยความทุกข์ ในชีวิตเราเนี่ยเราก็เอาตรงนี้ไปช่วยไปพิจารณาใคร่ครวญ ถ้ามันทนได้จิตมันทนได้มันวางได้มันก็ไม่ทุกข์มาก เนี่ยผมมาแบ่งปันตรงนี้ผมเอาบอกว่าธรรมะของพระเจ้าเนี่ยมันช่วยได้จริงๆแล้วฝึกแบบเนี้ยมันจะความทุกข์มันจะลดลงไม่ใช่ความทุกข์มันหายไป เรายังต้องเจอความทุกข์ในชีวิตประจำวันอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่เราแข็งแกร่งขึ้นเราทนมันได้ เราปล่อยวางมันได้เร็ว นะครับ เพราะว่าในฐานะฆราวาสเนี่ย มันเหมือนนักมวยสมัครเล่นหรือนักกีฬาสมัครเล่นมันทำจริงจังแบบอย่างนักบวชไม่ได้หรอกเพราะว่าหนึ่งมันมีภาระไง มันมีคนที่ต้องดูแลคน ยังมีภาระทางสังคมต้องไปทำงานต้องมีครอบครัวต้องดูแล บางคนมีลูกมีเมียมีโอ้ยหลายคนต้องดูแลเนี่ยจะไปทิ้งก็ไม่ได้ทิ้งไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการฝึกปฏิบัติธรรมในฐานะฆราวาสเนี่ย มันหวังผลโดยเลิศเนี่ยโดยที่ว่าให้มันหมดทุกข์เลยเนี่ย มันเป็นไปได้ยาก แต่เราทำได้นะที่ว่าทำเป็นแบบ เป็นเหตุปัจจัยให้มันสะสมไปเรื่อยๆ นะครับผมเนี่ยไม่ได้หวังขนาดว่าเป็นพระอรหันต์เลยหรอกเพราะว่ามันทำไม่ถึงหรอกเพราะว่าหนึ่งในฐานะที่ว่าความเป็นอยู่เนี่ย มันบีบบังคับ เราจะไปนั่งเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ได้จะไปนั่งสมาธิตลอดก็ไม่ได้อย่างสวดมนต์เนี้ย ตี 5กว่าผมสวดมนต์เนี่ยบางทีมันยังมีคนมาเรียกซื้อของเลย จริงๆมันไม่น่าเรียกหรอกผมว่านะเพราะเราไม่ได้เปิดร้านไงเนี่ยผมก็มีอุปสรรคนะ บางทีกำลังสวดมนต์สะดุ้งเลย มันเรียกซื้อน้ำมัน มันเรียกซื้ออะไรก็ไม่รู้ ทั้งที่ผมก็ไม่ได้เปิดบ้านนะผมปิดบ้านดับไฟอยู่เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะอุปสรรคมันมีอยู่แต่ผมก็ช่างมัน ก็ไม่สนใจก็ไม่อะไร นะครับ การฝึกปฏิบัติเนี่ยมันต้องทำแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอไปเรื่อยๆโดยไม่หวังผล ไม่ต้องเป็นอะไรทั้งนั้นเลยนะครับปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องเป็นอะไรไม่ต้องอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นนะครับเราทำเพื่อทิ้งเพื่อปล่อยเพื่อวาง นะครับแล้วก็เราทำจนกระทั่งมีตัวเองเป็นพยานไม่ใช่เราสำเร็จนะแต่เรามันรู้สึกว่ามันเบา เวลามันเคยวิตกกังวลเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมันชอบไปคิดจนกระทั่งนอนไม่หลับเนี่ยกระสับกระส่ายข้ามวันข้ามคืนเนี่ย มันแกปหรือว่าช่องว่างมันก็แคบลง อย่างผมอ่ะมันแคบลงเลยมันมีผลทันทีในจิตผมอะนะผมก็เลยมาแบ่งปันนะครับ ว่าธรรมะพระเจ้าเนี่ยถ้าเราลงปฏิบัติเนี่ยมันสามารถช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจเราได้นะครับ มันต้องทำต้องลงมือทำนะครับศีลต้องรักษา สมาธิต้องฝึก ปัญญาก็ต้องฝึก มันไม่ใช่เกิดขึ้นเองลอยๆนะครับไม่ใช่เราไปนั่งฟังพระเจ้าแล้วเราบรรลุมันก็โล่งโปร่งบรรลุความสำเร็จเลย มันต้อง ผ่านกระบวนการน้อมเข้ามาในใจแล้วใช้ปัญญาหรือว่าใช้จิตในพิจารณาโดยฐานของจิตที่สงบพิจารณาใคร่ครวญที่สมัยพุทธเจ้าพุทธกาลเนี่ยมีคนบรรลุธรรมต่อหน้าพระพักตร์เนี่ยเยอะก็เพราะว่าของเก่าก็มีมาเยอะ มันเหมือนโอ่งใส่น้ำอ่ะ น้ำมันจะเต็มโอ่งอยู่แล้วเนี่ย คือเขาเกิดมาหลายภพหลายชาติไงเขาก็ปฏิบัติอย่างผมทำเนี่ยทำภพชาตินี้ผมก็ปฏิบัติอยู่ถ้าผมตายไปผมเกิดชาติหน้าผมก็ทำอีกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนน้ำมันหยดใส่ตุ่มเนี่ยติ้ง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  ถ้าตุ่มมันไม่รั่วนะเดี๋ยวมันก็เต็มแต่เต็มเมื่อไหร่ไม่รู้ไงหน้าที่ของเราคือฝึกปฏิบัติไปอย่างเดียวนะครับตายแล้วแล้วกันเกิดมาทำอีก ทำไปจนกว่ามันจะต้องมีสักชาติหนึ่งอะที่เราพ้นทุกข์อะเพราะว่า จิตเราพุ่งตรง ไปที่ความพ้นทุกข์อย่างเดียวไม่คิดไปอย่างอื่นผมปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ในใจของผมเพราะฉะนั้นผมจะพุ่งตรงมาจากพระนิพพานเลย ภาวะของความไร้อัตตาตัวตนนะผมทำแบบนี้นะครับมันไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้ นะครับก็เลยเอามาแบ่งปันการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไปหวังผลว่าต้องสำเร็จนู่นนี่นั่นอ่ะ มันทำด้วยความอยาก จริงๆเราแค่ตั้งเป้าอย่างเดียวก็พอตั้งเป้าว่าอ๋อเราปฏิบัติเพื่อเนี่ยเพื่อลดอัตตาตัวตนนะเพื่อสลายความยึดมั่นถือมั่นในจิตนะเพื่อไม่ เพื่อ ลดความอยากในใจให้มันลดลง แล้วเราก็ทำไปหน้าที่ของเราเนี่ยเหมือนเราปลูกต้นไม้เนี่ยหน้าที่ของเรารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยรักษาโรคและแมลงอย่างเงี้ย ถึงเวลาเราก็ต้องมารดน้ำตอนเช้าตอนเย็นเอามีแมลงแล้วก็ใช้ เอาแมลงออกไปหรือว่ารักษาโรคมันโดยใช้ อะไรก็แล้วแต่มารักษามันให้มันอยู่ นะครับนี่คือหน้าที่ของเราเราทำแค่เหตุอย่างเดียวพอส่วนผลเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของธรรมะ หรือว่าของต้นไม้ที่มันจะออกดอกให้ผลเร็วช้ามันเราไม่รู้หรอกมันอยู่ที่มันอยู่ที่ต้นไม้อยู่ที่การบำรุงดูแลรักษานะครับ บางทีแบบทำไปเนี่ยเกิดมีพายุมาต้นไม้โค่นหมายถึงเราตายไงถ้าเปรียบนะ แล้วหมายถึงว่าโค่นเราตายไป เราก็พอเราก็ปลูกใหม่เท่านั้นเอง ถ้าต้นมันยังอยู่ก็พยายามให้มัน ป้องกันไม่ให้มันเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ธรรมะพุทธเจ้าเนี่ย มันมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งคือการฝึกที่ต่อเนื่องทำเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยสร้างปัญญาให้มันเกิดฝึกปัญญาให้มันเกิดแล้วก็เอาปัญญาไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อทำให้เกิดประสบการณ์ อย่างเราเคยอยากได้อะไรมากๆเนี่ยเราก็ลอง ไม่ทำตามที่เราอยากสิ ครั้งแรกมันก็ทำไม่ได้พอครั้งที่สองทำใหม่พอมีประสบการณ์มีความรู้จิตมีกำลังมากขึ้นมันหักห้ามใจได้เนี่ย พอครั้งต่อไปมันก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าอะไรมันจำเป็นไม่จำเป็นถ้าจำเป็นเราก็ทำมันซื้อมันอย่างเงี้ย การฝึกปฏิบัติธรรมก็คือการฝึกลดความอยากในใจลงโดยใช้อาศัยสติที่เราฝึกดีแล้วเนี่ยเป็นตัวช่วย ไปหยุดหรือไปเบรกความอยาก มันอยากได้นู่นได้นี่หรือมันไม่อยากได้ไอ้ความทุกข์อะไรเงี้ยเราก็เอาใจเนี่ยที่มีกำลังที่มีสติเนี่ยที่จิตที่มันมีกำลังอาศัยฐานความสงบเนี่ยไปพิจารณาใคร่ครวญเนี่ยเราทำอยู่แค่เนี้ยมันไม่ต้องทำอะไรเยอะไง ถ้าเรา อยู่ว่างๆเราก็ดูลมเอา ฝึกสติอยู่ในลมเอานะครับแต่มันทำยากนะไม่ทำง่ายๆอ่ะ คือเราทำให้มันบ่อยๆแค่นั้นแหละไม่ใช่ว่าต้องทำทั้งวันทั้งคืนนะ เรามีสติอยู่ในการงานเราไปไหนมาไหนเราก็รู้ตัวอย่างเงี้ยเราก็ฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นะครับ คนไม่มีพื้นฐานฟังตรงนี้ไม่เข้าใจหรอก ไม่เข้าใจฟังมันก็จะแบบไม่รู้เรื่องมันก็อะไรวะพูดอะไรวะงุ้งงิ้งงิ้งนะครับแต่ถ้าเกิดคนมีพื้นฐานคนปฏิบัติเหมือนผมเนี่ย ถ้าเกิดเข้ามาฟังเนี่ย มีบุญสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนี่นะเคยเกื้อหนุนกันมาเนี่ย พอฟังผมปุ๊บ จะอ๋อเลยอ๋อปฏิบัติธรรมทำอย่างนี้นี่เองแล้วก็ลงมือทำแค่นั้นเองนะครับ มันฟังธรรมะเนี่ยมันฟังด้วยหูไม่ได้นะ มันต้องใช้ใจฟัง ต้องตั้งใจฟังเราไปฟังครูบาอาจารย์องค์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเราเกิดศรัทธาเราไปฟังเทศเนี่ยเวลาท่านพูดเนี่ยนะเราต้องส่งใจไปตามคำพูดของท่านแล้วก็พิจารณาใคร่ครวญ ข้ออรรถข้อธรรมที่ท่านอธิบายเนี่ยเขาเรียกว่า ใช้ใจฟังเพราะธรรมะเป็นภาษาเป็นเรื่องของจิตไง เป็นเรื่องของความรู้สึกภายในใจมันไม่มีตัวหรอกมันเป็นนามธรรมอะ แล้วการอธิบายธรรมะเนี่ย เราจะ พูดให้มันเป็นตัวเป็นตนเลยมันไม่ได้นะครับการจะให้จิตมันรู้หรือไม่รู้เนี่ยมันต้องอุปมาต้องเปรียบเทียบต้องใช้คำพูดที่มันสื่อออกไปแล้วก็จิตมันเข้าใจโดยตัวของมันเอง นะครับ เนี่ยถ้าเป็นธรรมะของแท้นะมันจะเหมือน อย่างอะความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความโศกเศร้าร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์เนี่ยพูดอย่างนี้เนี่ยมันชัดไหม มันเป็นสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวันในใจเราไหมเนี่ย ธรรมะของพระเจ้าจะเป็นลักษณะเหมือนว่าเหมือนการหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด เหมือนการส่องแสงสว่างไปในที่มืด คนที่มี ดวงตาเนี่ยดีๆนะไม่มีสุนทรีนิดหน่อยก็พอได้ยินได้ฟังตรงนี้ก็จะแบบเหมือนสะกิดตรงนี้ออกไปมันก็จะอ๋อใช่ อ๋อจริงๆมันปฏิเสธไม่ได้พระเจ้าบอกว่าเกิดสัตว์คือทุกนี้มีอยู่ก็มีจริงๆ เนี่ยเราก็ประสบจริงๆในปัจจุบันทุกวันนี้ยิ่งวิตกกังวลเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปัญหาปากท้องเรื่องโอ้โรคภัยไข้เจ็บแม้เนี่ยนั่นคือทุกข์ละ เราวิตกกังวลไหมเวลาคนในครอบครัวเราเป็น เวลาเราโดนโกงโดน เอาเปรียบมากๆในที่ทำงานอย่างเงี้ยหรือว่ามีคนมาด่ามาว่าเรามากลั่นแกล้งเราเนี่ย หรือเราผิดหวังอย่างแรงเราอยากได้อะไรสักอย่างแล้วมันไม่ได้อย่างเงี้ยโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยเกิดไปชอบผู้หญิงผู้ชายเป็นแฟนกันเกิดเราอยู่ๆก็ต้องเลิกจากกันอย่างเงี้ยเขาไม่มีแฟนใหม่หรือว่ามีเหตุปัจจัยต้องเลิกจากกันมันเจ็บปวดนะจะบอกให้ เพราะเราความยึดมั่นถือมั่นของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมานานๆเกิดตายไปคนนึงเนี่ยทำไง เนี่ยคือความจริงที่เราต้องเจอ ถึงเราจะไม่อยากเจอแต่มันก็ต้องเจอไง เราฝึกธรรมะปฏิบัติธรรมะก็เพื่อเอามาใช้ตรงนี้แหละในชีวิตประจำวันสำหรับผมนะ ผมคิดว่าการฝึกสติเนี่ยมันจะมีประโยชน์ที่ปัจจุบันนี้แหละแล้วเราค่อยๆฝึกไปด้วยเราจะไปทำตอนแค่ตายมันไม่ทันไง ไม่ทันหรอก หรือว่าทำตอนแก่ตอนมันพร้อมรวยแล้วค่อยทำอย่างเงี้ยให้หมดภาระอะไรผ่อนบ้านผ่อนรถให้หมดแล้วก็ค่อยหันเข้าหาวัดเนี่ยบางทีมันถ้าเกิดมันตายก่อนทำไง ทำไงอ่ะมันไม่ทันไง นะครับแล้วก็วิบากของกรรมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็วิบากกรรมมาดีก็ ความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองสามารถใช้ชีวิตก็เนี่ยแต่อันเนี้ยถ้าเกิดไม่เป็นวันก็เสียดายนะเพราะว่า มันดีพร้อมครบอยู่แล้วไงเพียงแต่ว่าเราฝึกสติเท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่ก็จะเพลินไปกับ ผมเห็นในเฟซเยอะแยะเลยนะครับ ก็ บางคนมันมีหลายหลายอย่างเนาะอย่างผมก็ ยากจน ลำบากเรื่องค่าใช้อะไรเรื่องเงินเรื่องทองแต่ผมก็ไม่ท้อนะ เป็นอะไรเพราะมันเป็นวิบากของผมไงผมก็ต้องทนแล้วก็หาวิธีเอา ทำยังไงถึงจะให้มัน ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้แต่บางคนมันมีเงินเดือนมีอะไรพร้อมหมดเลยนะ ก็ยังเพลินอยู่ในโลกบางทีมันน่าหันอย่างเงี้ยมันน่าเข้ามาศึกษาธรรมะให้แบบเต็ม steam เลยเนาะ ฝึกปฏิบัติเอาเดินจงกรมนั่งสมาธิเพราะว่าไม่เดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรเงี้ยหันตัวเองอะแบ่งเวลาปลีกเวลามาทำซะ มันจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์ไง มันบุญมันได้ส่งเสริมแล้วมันจะมีที่ไปที่ดี แต่ถ้าเกิดประมาทไม่ทำอะไรโมจะใช้ชีวิตแบบเพลินไปวันงั้นก็น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายถ้าบังเอิญไม่ได้ฟังผมเนี่ยผมอยากให้ฝึกสติไปด้วย รักษาศีลเจริญสติเจริญฝึกปัญญาไปด้วยนะครับเพราะว่าเราโชคดีแล้วที่เราไม่มีภาวะเรื่องบีบคั้นพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนทุกข์มากๆก็ต้องทำยิ่งต้องทำหนักเลยเพราะว่าเพื่อจะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องเป็นแบบนี้อีกนะครับต้องสนใจแล้วเข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรมก็ถือหลักง่ายๆเลยนะครับให้เราทำตามเนี่ยศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ฝึกสติให้มันต่อเนื่อง นะครับบุญกุศลหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมอยู่ที่สตินะครับหลวงปู่ฟั่นบอกว่าพระสติลมเข้าพระสติลมออกจบพระไตรปิฎกนะครูบาอาจารย์หรือว่าใครก็ตามเดินตามเส้นทางสายเนี่ย ก็ฝึกที่สติอย่างเดียวมีสติแล้วรู้สึกตัวทั่วพร้อมนั่นแหละนะครับฝึกบ่อยๆให้มันชำนาญเท่านั้นเองนะครับที่เหลือเดี๋ยวมันเป็นเอง เดี๋ยวมันดีเองนะครับเราจะเจอความทุกข์เราก็จะวิตกกังวลน้อยลงแล้วก็ มันก็จะแบบแค่ไม่เป็นทุกข์ไม่หงุดหงิดในชีวิตประจำวันนี้ก็เหลือกินแล้วนะผมว่าเจอเรื่องอะไรที่มากระทบใจแล้วเราไม่หงุดหงิดอ่ะเราสามารถทนได้แล้วเราก็ใช้ชีวิตปกติอยู่กับปัจจุบันได้เนี่ย ให้มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนตรงนี้นะให้คุณมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านเนี่ย มันก็ไม่สู้เท่ากับเราไม่มีทุกข์หรอก เราไม่กังวลในใจหรอกนะครับภิกษุผู้ละความกังวลในโลกเสียได้เนี่ยคือมหาบุรุษนะครับ ทำยังไงเราถึงจะไม่กังวล เราก็ต้องฝึกเอาเองนะครับโอเคเนาะวันนี้20นาทีเดี๋ยวผมจะไปทำบุญละ ก็บุญใดที่ผมได้ทำไปแล้วเนี่ยก็ขอให้เพื่อนทุกคนมีส่วนร่วมในบุญนั้นได้นะครับมารับบุญจากผมแล้วผมให้ทั้งหมดเลยให้ทั้งที่ผมมาตั้งแต่อดีตมาเนี่ยผมยกให้หมดเลยเพื่อนมาโมทนาไปนะครับ ถ้าผมมีบุญหรือว่าคุณงามความดีอะไรมาแล้วเนี่ยที่ทำตั้งแต่อดีตเนี่ยไม่ว่าภพชาติไหนก็ตามเนี่ยผมยินดีแบ่งให้หมดเลยมารับไปนะครับมาโมทนาร่วมกันไปนะครับบุญที่ผมมีเนี่ยผมให้ทั้งหมดเลย ไม่มีเหลืออยู่ในใจผมอะผมให้หมดนะครับโอเคนะครับก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ